สวัสดีครับผม สวัสดีกันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับผม ก็สัปดาห์นึงเจอกันได้หนึ่งวันนะครับ ยังไงลองรับชมรับฟังครับ ถ้าถูกใจตามแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ ไม่ได้รันยาวๆนะครับ อาทิตย์นึงรันแค่รอบเดียวนะครับ เนาะ เมื่อวานนี้ถ้าใครสังเกตดูดีครับสำหรับลาวสตาร์ผมดูมา หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รอบหลังสุดของเขาจะมา สิบ แต้มหมดครับ สิบ แต้มคืออะไรก็คือเลขที่บวกกันได้ศูนย์หรือ สิบ แต้มนะครับ สาม สี่รอบที่ผ่านมาหลังสุดเนี่ย หนึ่ง เก้า แปด สอง เก้า หนึ่ง สอง แปด ผมว่ามันแปลกดีนะครับ และสี่รอบที่ผ่านมาหลัง สาม สี่รอบหลังเนี่ย เบิ้ลสองรอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากสิบแต้มตาม หลังจากเอาง่ายๆคือตอนนี้สิบแต้มกับเบิ้ล สิบแต้มกับเบิ้ลนะครับ โอ้โห ใครเล่นไม่ก็ลองเล่นชุดสิบแต้มกับชุดเบิ้ลนะครับ ถ้าสิบแต้มก็เป็น ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สอง แปด สาม เจ็ด สี่ หก นะครับ ก็จะเป็น ถ้าลงทุนหนึ่งบาทก็จะเท่าไหร่ก็เป็นห้าหางเนาะ ห้า สี่ ยี่สิบ สี่สิบบาท เบิ้ลอีกยี่สิบบาท หกสิบบาท เอ้ยขอประทานโทษครับ <laughs> ขอประทานโทษ ห้า สี่ ยี่สิบ ถูกได้ อ่ะ ลงทุน สี่สิบบาท ติดตองด้วย ก็ลงทุน ห้าสิบบาท ลองเล่นนะ ลองเล่น สิบแต้มก็ลองเล่นเบิ้ลตองอะนะครับ นอกมันแปลกดีอ่ะ ก็สี่รอบหลังสุดนี่ สิบแต้ม สี่รอบเลยอ่ะ <laughs> ครับ เด่นสุดที่ผมจับได้วันนี้คือสามครับ ถ้าเด่นสุดสามก็เน้นเจ็ดสามและสิบแต้มเนาะ <laughs> สองสาม เด่นสุดสามนะครับ หกสาม เจ็ดสาม หกแปด เจ็ดแปด แล้วก็เก้าแปดครับ มาศูนย์เข้าไปครับ ศูนย์สองสาม ศูนย์หกสาม ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์หกแปด ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เก้าแปด ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ สำหรับหวยลาวสตาร์ครับ